ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ครัว
ครัว
ครัวคุณ
คุณ
คุณต๋
ต๋
ต๋อย
อย
อยครับ ขอบคุณมากครับ
มีนัดกันบ่ายๆแบบนี้นะครับเราจะได้มีความสุขด้วยกันรู้รสชาติของอาหารที่อร่อยอร่อยรู้วิธีการทำด้วยครับ
สัตว์อะไรบนโลกใบนี้ครับที่
ครับ
อ่ะ
กินแล้วปลอดภัยที่สุด
ไอ้ยะไอ้ยะ
สัตว์อะไรบนโลกใบนี้ที่กินแล้วปลอดภัยที่สุด
สัตว์อะไรบนโลกนี้ที่กินแล้วปลอดภัย
สัตว์อะไร อ่า บอล
ปลาปลา
ที่
ป้า
พิษ
มา
ไก่
พิษ
นก
หมู
พิษ
สัตว์อะไร
ควาย
พิษสัตว์
วัว
ควายนี่เรียกชื่อผมหรือว่าทาย
ไม่ใช่ ทายทายเฉย
สัตว์อะไรอ่ะ
วัวพิษ
สัตว์
เฉลยยอมแพ้
สัตว์แสนดี
ยอม
หอย
หอย
ทำไมอ่ะ
หอยมีอย.ครับ
เออได้เว้ยอันนี้ได้อันนี้ได้
อ๋อยอเออ
เอ้ยเว้ยอันนี้ได้เว้ยอันนี้ได้เอออันนี้นี่มันนี่บอกอะไรฮะอันนี้อันนี้อันนี้
ครับผม ครับคุณอา
ไม่เหมือนบางคนเล่นหรอกโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเขา
ไม่ปรึกษาใคร ไม่ปรึกเล่นแล้วไม่ปรึกษาใครเออโอเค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 
อ่า
ครับผม
หอยมีอย.นะฮะทานแล้วปลอดภัยนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าในหอยทุกตัวย้ำไว้ว่า
พี่ครับไม่ต้องย้ำ
มีออ
มี
อ๋อ
ย
อย.
ยอ
โอ้ยอายเขาค่ะ
ตอบจดหมายดีกว่าฮะ
อ้าว
เงียบเลย
สวัสดีค่ะครัวคุณต๋อย
มัวแต่นึกอะไรอยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้งงเลยนะฮะ
ครับ
เอ่อโดยสถิติตั้งแต่โบราณกาล
ครับ
อ๋อ
ชายไทยส่วนใหญ่จะมีอายุสั้นกว่าภรรยา
ใช่ใช่
เหตุเพราะใช้ชีวิตอย่างผิดวิธี
อ๋อเหรอ
ดิฉันขอเสนอและแนะวิธีการใช้ชีวิตที่ถูกต้องของคุณผู้ชายไทยดังนี้
จะ
ครับ
อ่า
ได้อายุยืน
ดื่มน้ำเป็นยา
ครับ
อืม
กินปลาเป็นหลัก
เออนี่นี่
เออ
กินผักเกินครึ่ง
ครับ
อืม
เออ
ไข่ไก่ฟองหนึ่ง
อืม
ครับ
อย่าพึ่งกาแฟ
โอ้
เออ
อ๋อ
อย่าแก่ของเค็ม
อืม
อย่าเข้มของหวาน
ครับ
เออ
เออ
อย่าทานของทอด
อืม
เออ
อย่ากอดแต่เหล้า
ครับ
อืม
อย่าเข้าบ้านเด็ก อย่าเอ็กนอกบ้าน
ฮะ
อย่าต้านคำเมีย
อืม
ข้อสุดท้ายอย่าต้านคำเมียถ้าปฏิบัติโดยเคร่งครัดเท่านี้รับรองว่าผู้ชายไทยจะอายุยืนทุกคนแน่นอนค่ะ
โอ
เออ้
แต่ที่เขียนมา ก็ไม่ผิดสักข้อนะ
ไม่ผิดไม่ผิดไม่
นะไม่ผิด
ครับ
คือ
ผิดไม่ผิด
แล้วก็
ยอมรับว่ามันเป็นตามนั้นจริงแต่ว่าคือถามมาว่า
นะฮะ ครับ
ดิฉันรู้เรื่องชีวิตผู้ชายดีแต่ไม่รู้เรื่อง
อะไรนะ
อะไรนะ
น้ำขมิ้น
ขมิ้นขมิ้น
ขมิ้น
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 ขมิ้นชัน
ขมิ้นชัน
เขาเขาเขียนเขาเขียนขมิ้น
อ๋อ
ขมิ้น
ขมิ้นชัน
ขมิ้น
ขมิ้นชันมีประโยชน์ไหมคะอ๋ออันนี้ได้เลยครับ
อ่ะ มาแล้วครับประโยชน์ของน้ำขมิ้นชันแล้วกันเขาบอกว่าขับลมนะครับในลำไส้แก้ท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดรักษาแผลในกระเพาะอาหารได้เป็นอย่างดีป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดใช้คำว่าป้องกันนะครับต้านการอักเสบต้านอนุมูลอิสระป้องกันมะเร็งได้
ครับ
โอ
นี่
นะครับ
้
เอางี้ที่คุณณวัฒน์พูดมาปุ๊บเราทำให้รู้อย่างฮะ
นะฮะ ครับ
โรคที่เกี่ยวกับท้อง
ถูกต้องมาแถวแถวนี้ทั้งหมดนะ
เพราะว่าท้องอืดท้องเฟ้อ
คือลมในกระเพาะแล้วก็มามะเร็งในกระเพาะพวกนี้จะมีส่วนทำให้ป้องกันได้
เออ ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านทำน้ำขมิ้นชันทิ้งไว้ในตู้เย็น
ครับ ก็ดีครับรับประทาน
อย่างน้อยไม่เสียหายใช่ไหม
ไม่เสียหายไม่เสียหายวิธีการทำเติมน้ำใส่หม้อต้มใส่ขมิ้นแห้งและฝักส้มป่อยที่เตรียมไว้ลงไปในหม้อ
อืม อืม
ต้มจนเดือดนะครับเติมน้ำผึ้งเพิ่มความหวานตามใจชอบชอบหวานมากหวานน้อย
อืม อืม
ครับ
หลังจากนั้นเคี่ยวต่อไปอีก สิบห้าถึงสามสิบ นาทียกลงจากเตากรองเอากากออกไปเหลือเฉพาะน้ำรับประทานอุ่นๆจะดีนะครับแต่บางคนไม่คุ้นอาจจะเอาไปใส่น้ำแข็งรับประทานเพื่อความสดชื่นมากขึ้น
อืม
ก็สามารถทำได้ขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับจากโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรครับ
ทีนี้ ไพภูเบศร จริงๆคนไทยเป็นโรคเกี่ยวกับท้องนะฮะเขาเรียกว่าท้องอืดท้องเฟ้อเรอเหม็นเปรี้ยว
ครับ ถูกต้องครับ
หรือว่ากรณีที่มีกรดในกระเพาะอาหารมากเกินไประยะนี้สูงขึ้นอย่างมาก
ฮะ
เนื่องจากคนไทยทุกวันนี้ทานอาหารโดยไม่ทานผัก
ฮะ
การลดการทานผักของคนไทยเนี่ยทำให้ระบบย่อยอาหารเราผิดพลาดมาก
ครับ
ดังนั้นการมีน้ำขมิ้นชันชนิดนี้ไว้
โอ้นี่นะนี่นี่
ก็ที่
นี่นี่นี่โอ้โหกระเพาะเสียงลมร้องก็แกก็แกก็ก็แกไม่ดีไม่ดีต้องดื่ม
ก็แคลกข้อแคลก ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากก่อนอื่นกลิ่นก่อนเลยครับ
เป็นยังไงครับกลิ่นครับ กลิ่นนี่ก็ไม่
ยาชัดๆกลิ่นบอกก่อนเลยว่ายาชัดๆ
ใช่กลิ่นกลิ่นนี่มาเลยเป็นน้ำยามาก
แต่ รสชาติครับ
รสชาติอือหือ อือ
แนะนำอย่างอะไรฮะ
อือ
อะอะ
รสชาติรสชาติดีครับ
รสชาติโอเคเลย
รสชาติโอเคเลยครับ
เฮ้ย
รสชาติโอเคแต่กลิ่นคล้ายๆกับยา
แค่นี้โอเคสบาย
ยาขมอะครับ
แนะ
รส
สบาย
แนะนำอย่างควรจะใส่น้ำแข็งก่อน
เออ เออเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ถ้าใส่น้ำแข็งก็จะเจือจางหน่อย
ได้
เฮ้ยผมกินได้
รส รสชาติโอเครสชาติโอเคจริง
กินได้กินได้
โอเค
คุณผมไม่ได้โกหกลองลองอ่ะลองลอง
ลองพี่โก้
รู้รู้อ่ะรู้
ลองลองเนี่ยอย่ารู้เนี่ยอย่ารู้อย่ารู้อย่ารู้เออเราปล่อยเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยว
พี่โก้ลองพี่โก้ลองเออลองปล่อยสิปล่อยสิปล่อยปล่อย
ปล่อยเดี๋ยวลองแล้วก็ปล่อย
ดีครับดี
ปล่อยสิปล่อย
ดีปล่อยดิปล่อย
ปล่อยสิปล่อยสิ
ปล่อยดิเออ
กินได้
เออเออ
เออมันต้องงี้อย่าง
กินได้กินได้กินได้
เออต้องอย่างนี้
งี้เออ
กินได้ลองกินดูนิดนึง
ใช่ นี่ท่านผู้ชมครับกินแบบไม่ใส่น้ำแข็งอ่ะโอ้โหอร่อย
ถูกต้องรสชาติ คุณอาแบ่งมาหน่อย
ลองกินลองกินดู
อื
กินแล้วแต่น้ำแข็งอร่อย
อืม
ม
กว่า
นะครับสามารถที่จะเก็บไว้ในตู้เย็นได้แล้วรับประทานในวันต่อๆไป
อร่อยอร่อย
มันคล้ายๆมันคล้ายๆท่านกินน้ำมะนาวอ่ะ
ครับ
น้ำมะนาวที่ใส่ น้ำผึ้งนะครับ
น้ำผึ้ง
แล้ว
ก็เติมขมิ้น
เดี๋ยวนี้นะครับอืม
เอางี้
เขากำลังบอกคนดูดีๆอยู่
มันมันกลิ่นมันเหมือนเปลือกผิวส้มที่คนจีนเขาก็เอามาขายที่มัน
มัน เออ
เออเออใช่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 
เค็มๆอ่ะ กลิ่นนั้นอ่ะกลิ่นนั้นอ่ะกลิ่นนั้นล่ะกลิ่นนั้น
อ่าใช่ใช่ แต่ไม่ได้เหมือนน้ำมะนาวแต่น้ำผึ้งไม่เหมือนครับผม ไม่เหมือน
ไม่จริงนะผู้ชมมันมีกลิ่นเปรี้ยวของ
ไม่เหมือนไม่เหมือนคุณผู้ชมคือขมิ้นชันก็ขมิ้นชันมันไม่ใช่มะนาวจะเหมือนได้ไง มันไม่เหมือน
ท่านผู้ชมครับเพื่อท่านผู้ชมโดยเฉพาะนี่เรียกว่าส้มปล่อยครับ
ฮะ
เอาละ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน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 
ท่านผู้ชมไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมายุ่ง
เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยว
ผมจะให้ดูว่ามันเปรี้ยวเปล่า
อาครับอาครับหนูบอกเลยว่าอาพูดอธิบายให้คนดูไม่อันนี้ไม่ใช่ส้มปล่อย
อะไร
อันนี้ต้มถือถ้าต้มปล่อยนี่อย่างนี้ต้ม
อันเนี้ย
เดี๋ยวนะฮะลองดูเลย
โอ้ย ท่านผู้ชม
ชิมเลยเหรอ
แต่ไม่เหมือนน้ำมะนาวแต่น้ำผึ้งไม่เหมือนคนละรสชาติเชื่อหนูไม่เหมือนกัน
ผมผมการันตีท่านผู้ชมล้านเปอร์เซ็นต์อร่อยด้วย
อ้าว
อร่อยอร่อยด้วย
อ้าว
มันมันจะซ่าซ่าอยู่ในลิ้นเลยไม่งั้นจะเรียกส้มปล่อยเหรอ
เออ
ยังไม่ได้กินยังไม่ได้กินยัง
อืม
อย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่วกินเข้าไปนิดเดียว
ไม่ได้กิน
ไม่ขมไม่ขมการันตี
คุณผู้ชมครับ
ได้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 
ใช่ไม่ใช่อ่ะ
อ๋อได้ได้ได้
ได้
อืม
ทำแบบน้ำกินอย่าไปกินฝัก
เปรี้ยวไหมเปรี้ยวมันนิดๆไหม
ไม่เปรี้ยวไม่นิดนิดอ่ะ
อย่าไปกิน
อืม
มันเหมือนฝักมะขาม
อืมอืม
เหมือนฝักมะขาม
เออมันเปรี้ยวๆแบบฝักมะขาม
คุณผู้ชม
เหมือนฝักมะขาม
เชื่อหนูว่าเขาให้ทำน้ำหนูทำน้ำ
กกบ
ไม่ได้เลยก็บอกว่าเซนเซอร์
กบวไม่ให้มีด กบวไม่ให้มีดเขาบอกกบวไม่ให้เอา
ไม่ใช่ คือ
เอา
มีดอันนั้น
เขาให้
งี้แล้วกัน เอางี้แล้วกัน
เขา
อร่อยดีมีประโยชน์ท่านผู้ชมครับอาจจะออกเปรี้ยวนิดๆเหมือนจะมีมะนาวอยู่ มีมะนาวไหม
ไม่มี
มีหรือเปล่า เปรี้ยวไหม
ขมิ้นชันมีมะนาว
พักสักครู่ครับพบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวว่าช่วงต่อไปกับรายการสักครู่เดียวครับ
มันไม่เหมือนกันคุณผู้ชม
แกงคั่วปลากดหน่อไม้ดองครับ
อือหือ
มันเป็นอะไรที่เขาทำได้งดงามอ่ะ
เนื้อไม่เหม็นคาวเป็นชิ้นเป็นอันไม่เละ
เนื้อไม่เหม็นคาว
หน่อไม้ไม่เหม็นด้วย
จะบอกว่า
เออจะบอกอะไรจะ
เมนูนี้
อ่า
สุดยอด
ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม ห้า
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับ
อ่า
ครับ
ติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
เออ เออ
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
อักอักนี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมานอนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน